สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงเดือนพฤศจิกายน ดาวโคจรย้ายราศีจะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวยกย้ายราศีน้อยมากเลยแค่2องค์เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าดวงดาวจะลอยโคจรหยุดแช่อยู่ในมุมเดิมเนี่ย จริงๆหยุดแช่แบบนี้นะคะ มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้ว ดังนั้นนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ มันจะเกิดขึ้นกันกับคุณตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ก็มักจะไปสัมพันธ์นะคะกับภพที่ดาวไปลอยสถิตอยู่ คือในเดือนนี้มันจะมีมุมตรีโกณเกิดขึ้นนะคะ ก็คือภพสหัชชะ ภพปัตตนิ ภพลาภะ ซึ่งทั้ง3ภพนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านเนี่ยนะคะ อย่างสหัชชะเนี่ยก็คือคนที่อยู่ข้างเรา เช่นเพื่อนเรา ญาติเรา กลุ่มสังคมที่เราเข้าไปสัมพันธ์ เข้าไปพูดจาสุงสิงมุ้งมิ้งกันอยู่เนี่ย กลุ่มนี้หนึ่งละ สองก็คือภพปัตตนิ ภพปัตตนิก็คือภพคนสนิทมากขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อกี้แค่เพื่อนใช่ไหมคะ หรือกลุ่มสังคม แต่ปัตตานีคือคนที่อยู่ใกล้ชิดติดตัวเรา ก็จะแทนได้กับนะคะ อาจจะเป็น หุ้นส่วน คู่ครอง คู่ค้านะคะ หรือคนที่สนิทใกล้ชิดกันเลยเหมือนแฟนนะคะ คนนั้นก็จะมามีอิทธิพลกับเราในช่วงนี้ ส่วนภพลาภะเนี่ยนะคะ จริงๆภพลาภะมันเป็นเหมือนนามธรรมเป็นเรื่องของความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นภพที่โคจรโยกหลังเลยกลายเป็นว่าดาวที่สัมพันธ์อยู่ในภพนี้ก็คือมีอย่างในเดือนนี้จะมีหลายดวงเลยนะคะ อย่างช่วงต้นเดือนก็จะมีเลข6เลข4เลข9เนี่ยนะคะ ดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตโคจรสัมพันธ์ถึงมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณเหมือนมีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบทำต่างๆมากมายมุ่งเน้นเพื่อให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะคะ โดยตัวเราก็เข้าไปแบบสัมพันธ์กับกลุ่มคนมากมายทั้งในบ้านนอกบ้าน ไปเจอกันกับคนนั้นคนนี้นะ เจอคนมากหน้าหลายตานั่นเองนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม มันอาจจะเป็นเหตุที่ว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรร่วมกันกับกลุ่มคนมากมาย เพื่อความสำเร็จอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการร่วมมือกันไปทำกิจกรรม ร่วมมือกันทำงาน หรือมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกัน ต้องไปพบไปแบบพูดคุยไปติดต่อคนนั้นคนนี้ แบบเจอคนเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งก็จะแบบดำเนินอย่างเงี้ยเรื่อยไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ เพราะว่ามุมตรีโกณเนี้ยค่ะ มันล็อกกันอยู่ เนื่องจากว่ามีดวงดาวที่เดินผิดปกติเนี่ย ก็คือดาวอังคารและดาวพุธเลข3กับเลข4นะคะ เขาจะอยู่ตรึงไว้นะคะ ร่วมกันกับราหูหรือเลข8เนี่ย อยู่ในมุมนี้แหละนะคะ ไปจนถึงสิ้นปี โดยที่มีดาวดวงเล็กๆ ดาวดวงเล็กๆ หมายความว่าดาวรายเดือนนะคะ ก็คืออย่างเลข6เลข1เลข9เนี่ย เขาก็จะสลับกันเข้าๆออกๆ อย่างในช่วงต้นเดือนเนี้ย ดาวในภพลาภะค่ะจะเป็นภพที่สำคัญมากในช่วงเดือนนี้นะเพราะว่าจะมีดาวเข้าๆออกๆนะคะอย่างช่วงแรกเนี่ยจะมีเลข6เลข4เลข9นะคะต่อไปก็จะมีเลข1เลข4เลข9สลับกันเพราะฉะนั้นลาภะมันเหมือนอะไรที่อยู่เงาตามตัวเราอะมีเรื่องที่คุณจะต้องทำคุณทำอะไรบ้างอย่างดาวศุกร์นะคะเลข6เนี่ยนะคะมาจากภพการงานกับภพปุตตะบางทีอาจจะได้รับแอดไซน์ให้ทำอะไรบางอย่างนะคะงานแบบตามหลังตลอดเลยมีลูกค้าตามงานตลอดเวลานะมีเรื่องต้องไปทำกับ บุตรหลานบริวารนะเรื่องของการเรียนการศึกษานะเรื่องของโปรเจกต์โครงการเรื่องของลูกน้องเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะคือ อยู่ในภพลาภะต้องไปทำให้เสร็จต้องไปทำให้สำเร็จสมมติว่าคุณมีลูกน้องนะคะก็จะบวกเลข9เข้าไปด้วยนะ9เนี่ยมันก็จะเน้นเพื่อพวกต่างประเทศออนไลน์นะคะหรือการช่วยเหลือนะคะอาจจะเป็นการช่วยลูกน้องต่างชาติช่วยลูกค้าต่างชาตินะคะหรือการทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศหรือเรื่องของโลกออนไลน์มีเรื่องของการคุยการตกลงนะแบบมีอะไรต้องทำแบบมากมายอะนะกับคนกลุ่มนี้หรือเป็นการลงทุนก็ได้นะการลงทุนกับคนต่างชาติลงทุนในเรื่องของธุรกิจออนไลน์มีอะไรต้องแบบว่าทำให้มันเสร็จทำให้มันประสบความสำเร็จอ่ะอันนี้พูดถึงเลข6กับเลข9ดาวศุกร์กับดาวเกตแต่เลข4เลข3เลข8เนี่ยเขาจะอยู่แบบเนี้ยนะคะกองกันแบบเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้ว4 8 3เนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะคะแต่ในช่วงต้นเนี่ยเลข6เลข9เขามาเหมือนมันเป็น balance น่ะก็เลยทำให้ยังไม่เกิดเรื่องของความขัดแย้งสักเท่าไหร่เลยมองว่าช่วงต้นเดือนน่ะยังโอเคนะบางทีการที่คุณเข้าไปสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้ต้องไปติดต่อเรื่องงานให้กับลูกค้าให้กับลูกน้องให้กับบุตรหลานบริวารมีโปรเจกต์โครงการต่างๆต้องทำมากมายต้องไปคุยกับนายหน้าต้องไปคุยกับคนนี้ต้องไปหาหุ้นส่วน partner คู่ค้าคู่ครองต้องมาแบบเข้ามาสัมพันธ์กับเรื่องของการเรียนการศึกษาของบุตรบริวารคือโหงานงอกทำเยอะมากนะคะแต่การทำเนี่ยก็มองว่ามันโอเคนะเป็นเรื่องที่แบบว่า ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลร่วมมือกันได้นะเพราะว่าดาวศุกร์เลข6เนี่ยนะคะเขาเจอเลข4กับเลข3อันนี้เป็นดาวคู่ที่ดีนะคือดาวคู่มิตรกับดาวคู่ธาตุแสดงว่าเฮ้ยเวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆหรือกำลังจะทำงานหรือมีโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนมันมีมิตรนะก็คือคู่มิตรมาช่วยเหมือนมีธาตุก็คือคนพวกเดียวกันมาช่วยหรือเปล่าขอ question mark ว่าหรือเปล่าด้วยนะคะเพราะว่าบังเอิญว่าเลข3กับเลข4เดินผิดปกติจ้ะเพื่อนฉันผิดปกติไปคู่ธาตุฉันคือดาวพุธก็เดินผิดปกติไปแปลว่าไอ้พวกเดียวกันน่ะ ที่แบบว่าเคยทำงานแบบในองค์กรร่วมกันนะคะหรือสนิทชิดเชื้อกันเหมือนแบบโหญาติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดได้ไปทำอะไรร่วมกันนะคะมักจะไม่ค่อยให้คุณ สักเท่าไหร่จะทำให้ปวดหัวมากกว่าหรือจะถูกอาการแบบว่าแทงข้างหลังหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะคนที่เป็นใหญ่ลูกค้ารายใหญ่คนที่เป็นแบบที่พึ่งของเราอ่ะที่เคยเป็นพวกเดียวกันกับเราค่ะก็คือดาวพุธหรือเลข4เนี่ยช่วงนี้เขาก็เดินผิดปกติแปลว่าเฮ้ยนายเราก็อาจจะไม่ได้แบบช่วยเหลืออุ้มชูเรานะคะหรือแบบลูกค้ารายใหญ่ที่เคยแบบว่าทำงานแล้วแบบสนับสนุนเกื้อกูลเวลานี้อาจจะไม่ใช่แบบคนที่จะเป็นรายใหญ่อีกต่อไป คู่มิตรและคู่ทาสนี้แหละที่อาจจะทำให้คุณต้องระวังแล้วกันนะคะเพราะการเดินผิดปกติคนที่เป็นมิตรคนที่เป็นพวกนะคะเขาจะเปลี่ยนไปจ้านะคะแต่คนที่เคยเป็นมิตรหรือเป็นพวกในอดีตแล้วเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วอ่ะอยู่ดีๆอาจจะกลับมาได้เจอกันนะ ได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันเช่นบางทีอาจจะเจอนายเก่าเจอผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในอดีตแล้วก็ช่วงนี้ก็มาแบบว่าปฏิสัมพันธ์หรือคนในครอบครัวที่แบบ โหหายกันไปนานนับถือเหมือนญาตินะแล้วก็อาจจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วอยู่ดีก็แบบกลับมาเจอกันไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ ฉันคิดถึงเธอนะอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เจอคนกลุ่มนี้แล้วเหมือนจะว่าเข้าไปสัมพันธ์ร่วมกันอาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันทำงานบุญงานกุศลเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศมีการลงทุนอะไรร่วมกันมีการทำอะไรใหม่ๆด้วยกันก็ได้คนในอดีตน่ะดีมากนะถ้าเกิดจะทำอะไรด้วยกันนะคนปัจจุบันที่เคยเป็นพวกระวังนะจ้าวงแตกค่ะเพราะว่าในช่วงเวลานี้นะคะก็เห็นว่าพวกเดียวกันออกมาแฉกันเยอะเนาะมีคดีเรื่องราวมากมายหลายอย่างนะคะอันนี้คือผลจากดวงดาวที่เป็นมิตรนะคะเขาเดินโคจรผิดปกติเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดพวกเดียวกันเป็นศัตรูออกมาแฉอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังกลุ่มนี้นะเวลาเราทำงานอะไรร่วมกันกับคนกลุ่มเดิมที่เรารักเราหลงที่เขาช่วยเขาอาจจะนำปัญหามาให้กันกับเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการไปเจอผู้คนเพราะมันเหมือนดาวมันตรึงไว้เหมือนกันว่าคุณต้องเจอคนนั้นคนนี้มากมายอะค่ะคุณต้องเลือกคุยให้ถูกคน นะคะทำงานให้ถูกกลุ่มนะคะอย่าเชื่อใจคนง่ายแต่ถ้าเป็นในอดีต คนที่ไม่เคยเจอเลยอยู่ดีมาเจออันนี้โอเคนะคะคนเก่าจะกลับมาให้คุณแต่คนใหม่ไม่ให้คุณนั่นเอง แล้วดวงดาวที่เดินผิดปกติเนี่ยนะคะนอกจากเลข3เลข4แล้วนะก็ยังมีเลข5และเลข0ด้วยนะคะที่อยู่ในมุมดาวเหมือนกันเพราะมันเล็งกันนะแปลว่าเฮ้ยจริงๆคุณอาจจะมีโอกาสนะคะได้เจอนะลูกค้านะคะ หรือ ลูกน้องหรือบริวารหรือ สิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างแต่ว่าจะเน้นเป็นแบบกลุ่มคนรวยอ่ะถ้าลูกค้าเนี่ยก็มองว่าจะได้จับแบบลูกค้ารายใหญ่ ในอดีตนะคะที่เคยติดต่อกันไว้ในอดีตจะอาจจะกลับมาให้คุณในช่วงเวลานี้นะคะหรือว่าจะเป็นการได้ทำโปรเจกต์โครงการใหญ่กับพวกเศรษฐี นะคะ แต่อันนี้ต้องเป็นในอดีตนะ เพราะเหมือนเดิมค่ะเลข5เลข0เดินถอยหลังแปลว่าเหมือนกับดาวพฤหัสเนี่ยจะมาให้คุณในส่วนที่ เป็นคนในอดีตที่คุณเคยนับถือกันเหมือนญาติเหมือนคนสนิทน่ะนะคะแล้วไม่ได้ติดต่อกันนะคะแล้วแบบว่าเฮ้ยเจอกันน่ะมีลูกค้าคนรวยคนนึงอยากจะติดต่อเข้ามาแบบให้ทำโปรเจกต์นี้ที่เขาเคยแบบdrop ไปยกเลิกไปกลับมาคุยกันใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้นะ แล้วเป็นแบบโหโปรเจกต์ยักษ์อภิมหายักษ์ยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังสำเร็จนะเพราะว่าภพที่ไปลอยเนี่ยภพลาภะภพปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งที่จะเกิดความสำเร็จมาจากปุตตะลูกค้านะคะหรือบริวารของเรานำเข้ามาบางทีลูกน้องเราอ่ะก็อาจจะไปดิวไปเจอไปคุยก็ได้นะคะกับลูกค้ารายใหญ่ปิดจ็อบได้นะคะแล้วก็ทำให้บริษัทเราเนี่ยนะคะได้ next step ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะได้จับลูกค้ารายใหญ่ได้จับเลขลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเลยโดยเฉพาะนะเลข5เลข0เนี่ยคือกลุ่มผู้มีความรู้นะคะพวกด็อกเตอร์นะคุณหมอที่เป็นแบบเชิงลึกอะนะคะหมอเฉพาะทางก็ได้นะคนที่มีความรู้สูงนะคนที่มีความรู้เฉพาะทางนะคะพวกนักวิทยาศาสตร์หรือแบบกลุ่มศาสนาก็ได้นะบางทีอาจจะแบบได้มีโอกาสแบบทำงานบุญงานกุศลแล้วเป็นแบบสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วในธุรกิจของคุณอะไรอย่างเงี้ยได้ไปโคกันกับทางวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่มันจะต้องเป็นวัดใหญ่วัดดังแต่เป็นวัดในอดีตเท่านั้นนะต้องทุกอย่างคือต้องมาจากอดีตอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณพวกพ้องคุณลูกค้าคุณต้องเป็นคนในอดีตเท่านั้นที่จะมาให้คุณในช่วงนี้แล้วมาให้แบบเยอะมากรวยมากนะคะโปรเจกต์ใหญ่มากนะคะมาแบบปุบปับฉับพลันแต่ถ้าเป็นคนปัจจุบันเนี่ยนะคะคนรวยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่พวกเดียวกันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้อาจจะต้องระวังเพราะว่าเหมือนเราหลีกหนีไม่ได้อะเราอยู่ในมุมดาวเห็นไหมคะตัวลอลิงเนี่ยเหมือนถูกล็อกอยู่กับดาวทั้งดวงหมดกระดานเลยอะอยู่ทำมุมจะไปซ้ายก็ไม่ได้เจอกลุ่มดาวล็อกจะไปขวาก็ไม่ได้เจอล็อกอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้ก็มีคนมาแบบคุมมาจิ้มเราอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปสัมพันธ์กับบุคคลมากมายอยู่แล้วต้องเลือกให้ดีเลือกดีเป็นศรีแก่คุณค่ะเลือกดีประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้ความร่ำรวยในเดือนนี้ค่ะ พอในวันที่ 9 พฤศจิกายนค่ะดาวศุกร์จะเสิร์ชนะคะคือเดินเร็วเข้าสู่ภพวินาศจริงๆภพวินาศเป็นภพที่มีเงื่อนไขนะคะถ้าเกิดคุณทำตามเงื่อนไขเนี่ยแปลว่าคุณจะได้คุณจากภพนี้ในเดือนนี้นะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพการงานงานเราเข้าสู่จุดวินาศนะคะแปลว่าเฮ้ยคุณจะต้องเน้นเรื่องของการทำงานนอกสถานที่ไปไกลๆเลยวินาศเนี่ยคือแบบไม่ใช่ว่าแค่สมมติคุณทำงานกรุงเทพแค่ปริมณฑลอาจจะไม่ใช่มันจะต้องไปไกลกว่านั้นอาจจะข้ามแบบภูมิภาคไปในที่ที่แบบว่าเข้าถึงยากบางทีคุณอาจจะไปออกบูธก็ได้นะคะหรืออาจจะไปเยี่ยมลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะไปในที่แบบถิ่นที่ไกลๆจากที่เราเคยไปนะคะ หรือไปทำงานกับคนต่างชาตินะเน้นเรื่องของโลกออนไลน์เน้นเรื่องของงานแก้ไขปัญหาอันนี้คือดีเยี่ยมเพราะว่าดาวศุกร์โคจรขึ้นมาเป็นมหาจักรนะคะจากจุดเดิมเนี่ยเป็นประคือเหมือนแบบอ่อนด้อยนะคะไม่ได้โชว์ศักยภาพเท่าไหร่แต่ขึ้นมาเป็นมหาจักรเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยค่ะบางทีการที่คุณเดินทางออกไปนอกสถานที่อะค่ะถึงแม้มันจะไกลนะคะมันจะไม่ชำนาญทางมันจะเหนื่อยมากกว่าแต่ไปแล้วได้ผลที่ดี ทำงานในโลกออนไลน์ถึงอาจจะไม่คุ้นชินต้องใช้พละกำลังนิดนึงนะคะในการแบบเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้คุณเยอะมากนะเพราะว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะแปลว่าต้องเหนื่อยหน่อยต้องลงทุนหน่อยต้องยากหน่อยต้องลำบากหน่อยนะคะแต่จะได้คุณนั้นแปลว่าคุณจะขึ้นมามีอำนาจนะคะงานคุณจะแบบว่าเข้ารัวๆนะคะลงทุนแล้วนะคะได้ผลกำไรกลับคืนมานั่นเองนะคะดาวศุกร์เลข6เนี่ยยังมาจากภพปุตตะนะคะเลยกลายเป็นว่าจริงๆปุตตะก็จะเป็นเรื่องของลูกค้าอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะสัมพันธ์กับงานนั่นนะคะว่าเกิดว่าคุณไปต่างประเทศออนไลน์หรือต่างที่เนี่ยเด่นสุดๆเลยนะคะทีนี้ปุตตะยังเป็นเรื่องของบริวารของเราด้วยนะอย่างเช่นลูกเราหลานเราคนที่เราดูแลค่ะช่วงเวลานี้ช่วงเดือนนี้เขาก็อาจจะอยู่ไกลกันกับเราหน่อยนะคะให้เขาไปอยู่ไกลๆอะดีเป็นไปได้บางคนก็อาจจะมีการแบบถือศีลไหมเพราะว่าดาวในภพปุตตะมีเลข5เลข0มันเป็นเรื่องของความรู้ในเชิงแบบเชิงลึกอะพวกศาสนาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะบางทีเขาอาจจะอยากไปปลีกวิเวกไปทำบุญนะคะไกลๆนะคะไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขออนุโมทนาบุญไม่ต้องไปขัดขวางเขานะคะการที่เขาไปอยู่ไกลจะเป็นผลดีกับบุตรหลานบริวารของเราไม่ควรเอาเขามาอยู่ใกล้ๆตัวเขาต้องไปอยู่ไกลนะคะเขาถึงจะได้คุณจากความเป็นมหาจักรนะจะได้แบบรู้วิธีในการเรียนรู้การที่ จะไปอยู่ไป เดินทางนะคะไปใช้ชีวิตไกลๆบางทีแบบไม่ได้สุขสบายเป็นการแบบเรียนรู้ชีวิตหรือสมมุติว่าไปทำบุญไปแบบถือศีลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้แบบความรู้ติดตัวมาในช่วงนี้ด้วยนะเพราะดาวโคจรเดินดีไงมันเหมือนแบบไม่ได้ไปเสียเที่ยวอ่ะถ้าเกิดว่าลูกคุณหลานคุณนะขอป้านะแม่ช่วยเงินหน่อยอะไรเงี้ยก็สนับสนุนส่งเสริมไปเพราะว่าการไปของเขาในครั้งนี้การไปต่างถิ่นต่างที่ดีมากๆหรือถ้าเกิดเขาอยากจะเรียนนะคะเรียนแบบพวกคอร์สอะไรต่างๆออนไลน์เรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพวก certificate อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็ควรจะสนับสนุนส่งเสริมสมมติว่ามันเป็นเรื่องของคอร์สระยะสั้นก็ได้ค่ะนะคะก็สนับสนุนส่งเสริมนะมองว่าการเรียนการศึกษาในช่วงเวลานี้สิ่งที่เขาเคยสนใจในอดีตแล้วเขาไม่ได้ทำสักทีเขาอาจจะอยากจะกลับมาทำใหม่มาต่อยอดนะคะมา ทำให้จบให้สิ้นนะเรื่องของการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนับสนุนส่งเสริมแล้วจะดีเพราะเหมือนว่าเขาจะเรียนแล้วเข้าใจมากในช่วงนี้ในวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะดาวอาทิตย์เลข 1ย้ายเข้าภพลาภะในภพลาภะภพแห่งความสำเร็จอะค่ะมีดาวย้ายเข้ามากระตุ้นอีกแล้วนะคะมันเหมือนมันมีบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำอีกแล้วนะคะอาทิตย์คือหน้าที่นะหน้าที่ที่จะต้องพูดต้องช่วยต้องคุยอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารก็ได้นะคะที่คุณจะต้องทำให้กันกับคนต่างชาติที่คุณจะต้องทำให้กับผู้ใหญ่ที่คุณจะต้องทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะซึ่งเอกสารต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเรื่องของโลกออนไลน์เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพก็ได้นะอย่างบางคนอาจจะทำประกันอาจจะทำเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะหรือเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินหรือที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้คือจริงๆภพลาภะเนี่ยนะคะดาวเขาไปลอยอะสวยนะ14 19 49เนี่ยคือมันเป็นดาวที่ไม่ได้มีอุปสรรคหรือขัดขวางคุณมีหน้าที่ต้องพูดนะอย่างดาวพุธน่ะต้องพูดต้องสื่อสารต้องเจรจาดาวเกตก็ต้องช่วยเหลือนะคะดาวอาทิตย์ก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องแบบอาจจะไปติดต่อกับสถานที่ราชการนะมีหน้าที่ที่จะต้องเป็นผู้นำในการพูดในการเจรจาอันนี้คือไม่เสียเลยนะแต่ว่าไอ้ดาวที่เสียเนี่ยมันจะเป็นดาวที่อยู่ในมุมตรีโกณ1จะไปเจอ3 1จะไปเจอ8 4ก็เจอ3 4ก็เจอ8กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะคะไอ้หน้าที่ที่เราจะต้องทำเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะที่จะต้องมาตกลงที่จะต้องมาคุยเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของเจ้านายเรื่องของต่างประเทศอะไรพวกนี้มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำไงนะคะเพราะมันโคจรโยกหลังคือมันมีอิทธิพลแบบจะไม่ทำก็ไม่ได้อะมันมีหน้าที่ต้องทำแต่ทำไปแล้วอะค่ะกลายเป็นว่างานงอกนะเพราะทำไปแล้วอาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดกับเราอะค่ะนะคะเขาอาจจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะถูกเอาเปรียบเขารู้สึกว่าเขาอาจจะถูกขัดผลประโยชน์หรือเขาอาจจะรู้สึกมีความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ1เจอ3เนี่ยในภพปัตตนิเนี่ยนะคะมันเป็นดาวคู่ศัตรูที่เป็นการแบบ ขัดขวางอย่างเปิดเผยอะนะคะคือต่อสู้กันอย่างเปิดเผยนะคะดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณทำคนรอบข้างคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกันกับคุณ ถึงแม้มันเป็นหน้าที่นะแล้ว1เจอ8เนี่ยอาทิตย์คือแสงสว่างราหูคือความมืดนะคะกลายเป็นว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำอ่ะคนรอบข้างเราก็ขัดขวางหรือแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะก็คือว่าบางทีอาจจะคิดว่าโอเคบางทีอาจจะคิดว่าไม่โอเคนะคะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้แล้วจะทำให้เราเกิดเรื่องของแบบเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะบางทีบอกว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำเสียเงินอีกนะคะเพราะว่าต้องทำเอกสารใหม่ต้องติดต่อใหม่ต้องพูดต้องเจรจาใหม่อย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือว่าบางทีคุณจะลงแอดโฆษณาสาธารณะก็คือเรื่องของการแบบติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณอยากจะลงแอดโฆษณาบางทีก็คิดว่าจะลงหรือบางทีก็อาจจะไม่ลงหรือพอลงไปแล้วมันไม่ได้ผลประโยชน์เดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวเอาออกอะไรอย่างเงี้ยเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยหน้าที่ที่เราจะต้องทำที่เราจะต้องติดต่อหรือพูดคุยหรือเจรจาเนี่ยนะคะมันมักจะมีอุปสรรคมาจากคนรอบด้านเขาไม่ชอบ เขาไม่เห็นด้วยนะคะ เขาทำให้เรารู้สึกว่ามันกำลังจะสว่างแต่ก็ถูกแบบขัดแข้งขัดขาอะไรอย่างเงี้ย มืดหรือดับไปหรือการลงทุน หรือการลงเงินในสื่อประชาสัมพันธ์ หรือลงเงินกับพวกอินฟูกับคนที่จะไปบอกต่อพวกนายหน้าอะไรพวกเนี้ย บอกจะทำให้แล้วก็หายตัวไป เอาเงินไปแล้วแล้วก็เงียบนะบอกจะส่ง report ก็ไม่เห็นจะส่งมาอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องทำใจแล้วกัน มองว่าตั้งแต่กลางเดือนนี้นะคะ มันมีอะไรให้เราทำหลายอย่างนะสิ่งที่ประสบความสำเร็จก็มี สิ่งที่จะทำให้รู้สึกว่าเซ็งเบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน ซึ่งไอ้พวกที่เซ็งเบื่อเนี่ยมักจะมาจากคนรอบด้านคุณนั่นแหละนะคะ ที่มาคอยขัดขวางนะทำให้ เหมือนมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอะแทนที่เราจะได้แบบก้าวไปข้างหน้าไง move forward อะนะคะ ก็จะต้องมาแบบปะฉะดะกับพวกนี้ก่อน เอาเป็นว่าก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าไอ้มุมตรีโกณเนี้ยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป มันจะเป็นดาวคู่ศัตรูมากกว่าช่วงต้นเดือนนะ ต้นเดือนยังเหมือนพอแบบกล้อมแกล้มได้อยู่อันนั้นดีอันนี้เสีย แต่พอกลางเดือนเป็นต้นไปเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบด้าน พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง พูดไปเขาก็จะตีความไปในจุดที่อีกแบบหนึ่งอะที่มันไม่ใช่กับสิ่งที่เราตั้งใจอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ ให้คุณไม่ต้องสนใจ แต่ไม่ต้องปะทะนะไม่ต้องสนใจหมายถึงปิดหู เข้าหูซ้ายออกหูขวา เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรเราก็ทำไป ต้องพูดอะไรก็ต้องพูดไปนะ ต้องขายอะไรก็ขายไป ใครจะด่าจะว่าอะไรยังไง คือถ้าเราทำถูกก็ไม่ต้องแก้ตัว ทำถูกก็ทำต่อไปนะคะ ไม่ต้องสนใจนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนาย อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆ ค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ